สวัสดีครับ อันนี้คือปลาร้าสับ
ปลาร้าสับจ้ะ
ขีดละ30 บาทเนี่ย
จ้ากิโลละ300มีปลาร้าสับมีแจ่วบองปลาย่าง
แจ่วบอง อันนี้คือแจ่วบองปลาย่าง อันนี้ ปลาร้าสับ ผมชอบกินปลาร้าสับ ปลาร้าสับ ซื้อ แม่ค้า
จ้าขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ เรียบร้อยนะ จ่ายตังค์ ดูตลาดครับ สดจริงๆครับ อ่ะ ซื้ออะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ทำไมเยอะจัง
ไม่หนูอยากกินสับปะรดแล้วก็บักมี่
เหรอ
แล้วก็อันนี้ไอ้มะเขือเทศเป็นลูกเล็กๆแบบเคี้ยวกิน
เออ
ได้ ผักอีตูใบสมม่วงเหล็กทางย่ายแล้วก็ น้ำยานางไปแกงเห็ดหลังเวทีมื้อแลงนี่ล่ะไปเฮา ขอบคุณน้องเบน
น้องอะไรนะ
เบน
น้องเบน กล้วยหวีอะไรฮะเนี่ยกล้วย อืม
ของเรามันดูที่ตลาดก็ได้เลยอยู่ที่บ้าน
เรียบร้อยครับ จ่ายตลาด เมื่อกี้ถ่ายไปเกือบ3 นาทีฮะ ติดลิขสิทธิ์เนี่ยดูแล้วฟังเปิดเพลง
อย่างนั้น อย่างนี้ย่าจะเริ่มไป
จะเดินทางไกลเลย ทำบุญครับ เอาไป20เลย
ให้เด็กหน่อยน้ำ
เออได้ หลายคนเอาไป โอเคครับ แฟนคลับ FC
สาธุ
สาธุ บรรยากาศ ตลาดสด เมืองอุบลราชธานีตลาดสดใหญ่นะ นี่ฮะ ตลาดสด จอดโน่นตรงไปเดินไปโน่นเกาะกลาง
มื้อนี้มาธุระหลายอย่างเลยบ่ได้นอนง่าย
อา
มาซื้อหลอดไฟหลอดไฟมันพังแล้วหลอดไฟแต่งหน้าน่ะ
ซื้อ2ชุดเลยเจ้านายผม แก
หลอดไฟแต่งหน้า
สู่สายใยเป็นคนเรียกว่าเป็นคนที่
แล้ว
มีน้ำใจครับ ชอบซื้อ
ก็ซื้อ
ทำเทำอะไรชอบเผื่อแผ่ทุกอย่างเที่ยว คือเป็นคนมีน้ำใจไง ซื้ออะไรก็ซื้อเต็มเต็มแม็ก
เอามื้อแลงนี่จะได้แกงเห็ดสู่หมู่
เดี๋ยวทุกแฟน
เขากินบ่
เดี๋ยวศิลปินก็ต้องมากินด้วยกันนะครับแฟนคลับ FC ถ้าว่างก็มาเต็นท์ได้เลยครับผมมากินฝีมือสายใย อะอันนี้อะ
ขอกุญแจรถ เอาไว้ตรงนี้เลยระวังรถมาถอย
โอเค โอเคครับ
เดี๋ยว
ถือของเยอะไง
อ่ะน้อย
อะ
เอาตั้งไว้บนนี้เลยนี่
อะเอาเลยอะ
ถือไว้บนนี้หมดเลยเนี่ย
อา อันนี้ปลาร้ามัดให้หน่อยสิ
ก็มัดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันข้างมันปิ้นอยู่มัดปากถุงอะ เดี๋ยวบรรยากาศครับผม
เอาไอ้ผลไม้ไปไว้หน้ารถให้หนูหน่อย
ได้ครับ
ที่ตีนน่ะ
ครับผมได้ครับ
เนี่ยเผื่อได้กินเนี่ย
ไปถ่ายให้ครบ8นาทีนะคุณสุ
เออก็8 นาทีแต่มัน10 นาทีไปรถปะ ขึ้นรถเดี๋ยวขับเอง
นะครับ มุ่งหน้า จะมุ่งหน้าจาก ตลาดสดเมืองอุบลราชธานี มุ่งหน้าอำเภอ อะไรนะ ศรี
อำเภอ
โพ
โพอะไรเนี่ย
ศรี โพศรีสุวรรณหรืออะไรอะ
โพศรีสุวรรณ
ครับผม
ปะ
บรรยากาศครับผม เดี๋ยว โพศรีสุวรรณ อีกหลายเป็น100โลอะครับผม อือ อะโชเฟอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
โชเฟอร์โชเฟอร์ ตั้งเลย อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณตั้งเลยสวนเขียว สวนอะไร
โอ้ยกำลังพูดอยู่แป๊บนึงสิมันสลวนแล้วเห็นไหมน่ะ สวนเขียวรีสอร์ทไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษกี่กิโล
การขับรถจากสวนเขียวรีสอร์ทไปยังอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณมีระยะทาง 12.8 กิโลเมตร
โอ้ยไม่ไกล
ไม่ไกลนะ
5 โมงออกอะ บอกไว้เลยนะนอน5 โมงออกก็เข้างานง่าย คือแฟนคลับ FC เอาจริงๆเลยนะ ถ้าเข้าดึกเนี่ยทุ่ม2 ทุ่มหรือว่าอะไรเนี่ยจะหาที่จอดรถยากมาก แต่เข้าก่อนมืดเนี่ยมันจะหาที่จอดรถง่าย เพราะว่าเราไม่รู้แผนที่งานนะ จะวนตรงไหนจะเข้าตรงไหนช่องตรงไหน หลายๆอย่าง ลำบาก
ไปตั้งลำก่อนแล้วกัน
ออกไปก่อน
มันห่างจากโพธิ์ศรีสุวรรณ12 กิโลเองนะนี่
เอาไม่ไกลหรอก
ค่าห้อง350เอง
โอเค
แล้วมันเป็นทางผ่านเราไปด้วยไหม
อันนี้มันเป็นวันเบย์ป่ะเนี่ยไม่ใช่
ไม่หมายความว่า
ครับ เราถึงแล้ว
รีสอร์ทก่อนแล้วก็ไปงานต่อเลย
อ๋อ ใช่
ไอ้นั่นมันบอกว่าไปเจอกันที่ร้านเดี๋ยว
ใคร ปันปันเหรอ
มันชื่อว่าอะไรนะที่มันเดินไปเจอเราอะ
ใคร
ไอเอกนะ
ฮะ
ไอเอกมันบอกว่านอนสวนเขียวรีสอร์ทห่างจากบ้านงาน11 กิโลมันเป็นทางผ่านเราเราไปนอนสวนเขียวรีสอร์ทแล้วเราออกจากสวนเขียวรีสอร์ทแล้วเราก็ ไปงานต่อได้เลยบ่ต้องได้ย้อนขึ้นมาจั่งซี้นะ
ครับ เตรียมตัวเดินทางครับผม ผมได้หลับ
สวนเขียวรีสอร์ทศรีสะเกษ
พี่ขับเองไหม ขับไหวอ่ะ ขับไม่ไหวเบียดเลยนะ
แต่ว่าจากนี้ไปสวนเขียวประมาณโอ้โห
100 กว่าโลอ่ะ
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนพรหมเทพ
กี่โลอ่ะ กี่โลครับ
85 กิโลสวนเขียว
โอ้ยแต่ห้าจิ๊บจิ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอ๊ะทางนี้มันวันเวย์ไหมเนี่ย
ไม่ไปได้เลยไป
อ้าวรู้ได้ไงว่าไปได้เลย
ไปเลยไปได้ ไปเถอะ
อ๋อมันไปมันวันเวย์
ไม่หวันหวันป่ะไม่หวันไปเถอะ ตรงไปเลยเอาตามใจ
ไม่ได้นะ
เอาไม่ได้ก็แล้วแต่
เห็นหัวรถไหมน่ะ
ไม่เขาจอดกลับสลับมีไปเถอะไปได้
อัน วันเว้นบ่จ้า ออกมาได้
สุดยอด หมด
ออกมาได้เลย
สุดยอด โอเค
เจ้ากสิบ่ให้ข่อยไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ
ไม่เห็นรถมันจอดโอเค
โอ้ย
ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับผม ครับ
มันเป็นทางตันแม่นบ่จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอย่างสูง ครับผมเราเตรียมตัวเดินทางมุ่งสู่ โพธิ์ศรีสุวรรณ เดี๋ยวนี้ซ้าย ไปซ้ายเลย
เดี๋ยวให้เขาจะไปก่อนตี
อ่ะ วันนี้ อ่ะพูดงานหน่อยก่อนเลี้ยว วันนี้เจอกันที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณสุครับ
บ้านอีหยังบุ
ขอกำลังใจให้คุณสุสายใยเพชรบ้านแพงหน่อยครับ
บ้านอีหยังบุหนูก็บ่ได้รู้โอ้ยอยู่ในตลาดมีของกินตั้งหลายนี่เห็นไหมร้านจงร้านโจ๊กเนี่ย เราก็หาทางไปหากินข้าวยากจริงๆเนาะ
โอเค นะฮะ
บุกเข้ามา
อีก 50 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพรหมเทพ
อันนี้ครับ มุ่งเลยครับผม ครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพรหมเทพ
ขอให้โชคดีทุกท่านมีความสุขครับผม
โอ้ยแคบมากเลยทางออก
สวัสดีครับ